สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ที่ได้มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อ่างเก็บน้ำภูเขาท้องฟ้าที่สดชื่นแบบนี้นะครับผม ในวันที่มีสายฝนโปรยปรายลงมานิดหน่อยนะครับ ก็ เดียจำไม่ได้แล้วนะครับว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ที่มาที่อ่างเก็บน้ำห้วยปรือจังหวัดนครนายกนะครับผมแต่ว่า รู้ว่าทุกครั้งที่มาเนี่ย มันมีความสุขมากคือเหมือนเราได้มาชาร์จแบตเตอรี่ของร่างกายเนาะ ได้ฟื้นฟู จิตใจ ความรู้สึก ความเหนื่อยล้าต่างๆ ให้มันละลายหายไป กับการได้มาอยู่กับธรรมชาติ อยู่ใกล้ต้นไม้ ใกล้ทุ่งหญ้าแล้วก็ใกล้น้ำนะครับผม ลมพัดเอื่อยๆตอนเย็นๆแบบนี้ สบายมากจริงๆ อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมได้ฟังเสียง ธรรมชาติตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะลองฟังนะลองเอาลำโพงมาฟังใกล้ๆนะครับผม ได้ยินเสียงนกไหม เสียงนก เสียงแมลง เห็นไหมได้ยินเสียงธรรมชาติไหม เห็นไหมผ่อนคลายนะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆค่อยๆหายใจออกเนาะ สูดออกซิเจนให้เต็มปอด รู้สึกไหมรู้สึกอากาศบริสุทธิ์เนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่ อยากจะใช้ชีวิตในวันหยุดที่สุดสงบสุขนะครับผมแล้วก็ อาจจะอยากมาวิ่งออกกำลังกายนะครับผม ที่นี่ก็จะเป็นลู่วิ่งที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งเป็นลู่วิ่งแบบที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ที่จะยกให้เป็นที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งที่ใกล้ๆกรุงเทพเลยนะครับผมนี่ เมื่อก่อนถ้าเป็นในช่วงที่ไม่มีโควิดอะถ้ามาปุ๊บเนี่ย รถก็จะจอดกันเต็มตรงสองข้างทางตรงนี้นะครับผมคนก็จะมาวิ่งออกกำลังกายกันช่วงเย็นๆนะครับแต่ว่าในช่วงโรคโควิดระบาดก็คือว่าทางอ่างเก็บน้ำก็ยังไม่ได้เปิดให้รถเข้ามาด้านในนะครับผมแต่ว่าเราสามารถจอดรถด้านหน้าแล้วก็เดินเข้ามาถ่ายรูป เดินมาชมวิวสวยๆมาออกกำลังกายกันได้นะครับผม